รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นางวราลี ซุนซิ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเขตเพียรนุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง
ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อหนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สองชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง มีการนิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์
สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน และสามารถดำเนินงานตามแผนได้ร้อยละเก้าสิบ ผู้เรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ที่เน้นหลักสูตรฐานสมรรถนะ รับกับความต้องการของชุมชน ผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูทุกคนใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้เทคนิคที่นักเรียนเข้าใจง่าย เลือกสื่อ ผลิตสื่อใช้เอง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning มีวิจัยในชั้นเรียนที่สามารถแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูทุกคนผลิตสื่อ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ทำให้ครูมีสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา ใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ
หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ครูทุกคนได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการและนำผลการพัฒนามาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และโรงเรียนมีการนำกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้ในการนิเทศ มีการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ โดยรวมอยู่ในระดับดี หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ การศึกษาเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา ครูทุกคนนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนาและแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ครูมีวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องต่อปี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของหลักสูตร
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษามีผลการดำเนินงานดังนี้ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีคู่มือการบริหารจัดการโดยการจัดทำโครงสร้างการบริหารงานสถานศึกษาที่ครอบคลุมภาระงานสี่ฝ่าย ได้บริหารงานอย่างเป็นระบบและมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนพัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน จัดกิจกรรมพัฒนาและช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ และนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้รับการช่วยเหลือตรงตามความขาดแคลนและปัญหา พัฒนาระบบการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการช่วยเหลือตรงตามความขาดแคลนและปัญหา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีผลการดำเนินงานดังนี้ สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีรูปแบบนวัตกรรมทางการบริหารนำไปปฏิบัติจริง โดยใช้ โฟร์ พี บี เค เอส Model เพื่อส่งเสริมให้ครูร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ในการจัดทำนวัตกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งนวัตกรรม เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกด้าน ครูทุกคนมีนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของโรงเรียน ตรงตามความคาดหวัง สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน สร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โดยโรงเรียนมีเว็บไซต์ของสถานศึกษา มีคอมพิวเตอร์ในการจัดการเรียนการสอนและเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการบริการในสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครองชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรภาครัฐ อบต และบริษัทปตทสผ มูลนิธิ อี ดี เอฟ มาช่วยในการพัฒนาโรงเรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนในการระดมทรัพยากรและทุนการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน พัฒนางานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน ได้รับงบประมาณในการทำผักยกแคร่จาก อี ดี เอฟ จำนวน สามหมื่น บาท บริษัท ซี พี บริจาคกุ้งจำนวน ห้าสิบ กิโลในการพัฒนา คุณภาพสถานศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยข้าพเจ้าได้เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรครูในโรงเรียน ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ข้าพเจ้านำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เรื่องที่หนึ่ง กลยุทธ์การแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของเด็กด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนโรงเรียนวัดบางเขียด โดยใช้กระบวนการบันไดหกขั้น ขั้นที่หนึ่ง ฝึกอ่านทุกวัน ได้เน้นย้ำให้คุณครูทุกชั้น ฝึกให้เด็กอ่านทุกวัน ขั้นที่สอง ฝึกอ่านควบคู่กับการเขียน ได้พัฒนาจากการอ่านมาคู่กับการเขียน ขั้นที่สาม ฝึกคัดลายมือ เอาคำจากที่อ่านมาฝึกคัดลายมือให้สวยยิ่งขึ้น ขั้นที่สี่ การวาดรูปประกอบคำ ให้นักเรียนวาดรูปแล้วก็เขียนคำประกอบจากรูปที่วาด ขั้นที่ห้า การนำคำมาแต่งประโยคนำคำที่ได้มาแต่งประโยคให้ได้ความหมาย ขั้นที่หก การเขียนตามภาพ ผลปรากฏว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนวัดบางเขียด มีผลการอ่านออกเขียนได้คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองเจ็ด ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การพัฒนาความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยอาศัยภาคีเครือข่าย ได้ปรับสภาพหลังอาคารโรงอาหารที่น้ำท่วมขังสัตว์มีพิษมาอาศัยในช่วงฤดูฝนโดยการเทคอนกรีต ปรับพื้นที่หลังห้องสมุดให้ปลอดภัยจากสัตว์มีพิษที่มาอาศัยอยู่ ปรับพื้นที่บริเวณแอ่งน้ำใต้ต้นไม้ ข้างเสาธงเป็นลานการเรียนรู้จากงบบริจาคของครูศรีไพรซึ่งเกษียณอายุราชการในปีนี้ ปรับพื้นที่ข้างศาลาแปลงเกษตร เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่ปลอดภัย ประสานความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านมาตัดหญ้าขุดลอกคูน้ำ เพื่อให้โรงเรียน ปราศจากน้ำท่วมและ มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม จัดห้องเรียนให้ปลอดภัยสวยงาม พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ สาม การจัดการศึกษาปฐมวัยสู่อนุบาลโดดเด่น การดำเนินงาน สร้างความเข้าใจกับครู ให้ครูได้ศึกษาหลักสูตรและตำราเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย ส่งครูอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรและการผลิตสื่อด้านปฐมวัย นิเทศครูในการจัดกิจกรรมหกหลักสำหรับเด็กปฐมวัย ส่งเสริมให้ครูจัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีมุมอย่างน้อยสี่มุม กระตุ้นให้ครูผลิตสื่อที่เหมาะสมและส่งเข้าประกวด ได้รับเหรียญเงินการประกวดสื่อการเรียนรู้ระดับปฐมวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ส่งผลงานเข้าประกวดเพื่อรับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เข้าร่วมโครงการการพัฒนารูปแบบนวัตกรรมและแนวปฏิบัติที่ดีของการจัดการศึกษาปฐมวัยสู่การปฏิบัติของกศจจังหวัดสงขลา